สองคนเป็นนักศึกษาค่ะ ไปพลอดรักกัน คือไปมีอะไรกันอยู่ในห้องน้ำสาธารณะ ปรากฏมีคนไปเจอค่ะ ก็เลยแอบถ่ายเอาไว้ไปแบล็กเมย์จะขอเรียกเงินแลกกับคลิปนี้ไม่เผยแพร่ จังหวะที่ผู้ชายไปกดเงิน ผู้หญิงถูกลวนลามซ้ำอีกนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ช่วงหน้าเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ
ไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีรสขิงรสส้มรสสับปะรดแบบฝากดเพียงหมุนกดเขย่าดื่มง่ายพกพาสะดวก Call Center 0819359681 085-660-8565
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้10 โลนะ แล้วก็หมึก4แล้วก็กุ้ง
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ 75 ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท โทรเลย 02 248 9144
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบาย รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาโทรเลย 02 248 9144 หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญา รับเงินก้อนสูงสุด 600,000 บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตใน 2 ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้ว บวกเงินเพิ่มอีก 5%ของเบี้ยดังกล่าว และกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับเพิ่มอีก 100%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลย ดีที่สุดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50-70 ปี เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ 9 บาท สมัครง่าย ไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้ รับเงินก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท เมื่ออายุ 75 ปี รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิต โทร 02 248 9144
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
งานแฟร์เพื่อบ้านระดมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน ในราคาคุ้มสุดๆ เพียบ เฟอร์นิเจอร์ Living and Design อย่าพลาด 4-12 ธันวาคมนี้ ครบเครื่องเรื่องแต่งบ้านที่ไบเทคบางนา
เซรั่มกัญชงนวัตกรรมล่าสุด สูตรเฉพาะของโรงงาน เข้มข้นกว่าเซรั่มกัญชงทั่วไป มีส่วนช่วยปรับสมดุลผิวคุณให้ balance โปรโมชั่นซื้อ 1 ฟรี 6 เพียง 990 บาท จากปกติ 3,140 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อ โทร 081 988 3177 add ไลน์หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ
สุขภาพดีเป็นสุดยอดปราชญ์